สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันพุธที่ 22 มีนาคม 2560 ราคาทองคำช่วงกลางวันเราอาจจะเห็นปรับตัวลดลงนะคะแต่ว่าช่วงคืนมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะทำให้ราคาทองคำเนี้ยปิดตลาดปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ 5 เราก็ทำจุดสูงสุดที่ 1,247 ดอลลาร์นะคะปัจจัยหนุน 2 เรื่อง เรื่องแรกเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงนะคะอันที่ 2 ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเมื่อวานปรับตัวลงแรงนะคะจากความไม่แน่ใจในนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์นะคะว่าจะบังคับใช้ได้หรือไม่นะคะนโยบายต่างๆที่ประกาศออกมานะคะการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน 1 ล้านล้านดอลลาร์ แผนปฏิรูป สุขภาพนะคะแล้วก็ มาตรการเกี่ยวกับการลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา นะคะสำหรับชนชั้นกลางแล้วก็การลดภาษีสำหรับ ธุรกิจด้วยนะคะก็ทำให้ มีแรงซื้อทองคำกลับเข้ามานะคะกองทุน SPR เมื่อวานกลับมาซื้อทองคำด้วยนะคะ 4.15 ตันนะคะราคาทองคำปิดตลาดเมื่อคืนนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 11 ดอลลาร์นะคะปิดที่ 1,245 ดอลลาร์นะคะส่วนเมื่อวานนี้มีการโต้วาทีนะคะระหว่างผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีฝรั่งเศส 2 ท่านนะคะก็คือนางมารีเลอแปนอีกท่านหนึ่งก็คือ นายเอ็มมานูเอลมาคองนะคะซึ่งท่านแรกนะคะนางมารีเลอแปนก็คือเป็น อยู่พรรคฝั่งขวาจัดที่สนับสนุนให้ฝรั่งเศสนะคะออกจาก EU นะคะซึ่งต้องบอกว่าทั้งสองท่านเมื่อวานก็ดีเบตกันค่อนข้างจะดุเดือดนะคะแต่ประเด็นที่โฟกัสไปก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการต่อต้านมุสลิมนะคะซึ่งโพลสำรวจนะคะของต้องบอกว่าเกือบทุกสำนักบอกว่าทั้งสองท่านเนี่ยมาแรงแล้วก็น่าจะ เข้ารอบนะคะการเลือกตั้งรอบแรกนะคะส่วนรอบที่2นะคะโพลก็มองว่านายมาคองเนี่ยน่าจะชนะการเลือกตั้งไปนะคะ ส่วนคืนนี้นะสหรัฐอเมริกาจะประกาศตัวเลข ยอดขายบ้านใหม่เดือนกุมภาพันธ์นะคะตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นจาก 555,000 ยูนิตนะคะก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 566,000 ยูนิตนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ นะคะก็อาจจะมีผลกับทิศทางเงินดอลลาร์บ้างนะคะ ส่วนที่ตลาดให้ความสนใจน่าจะเป็นการแถลงของประธานเฟดในวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็จะมีการแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดสาขาต่างๆด้วยนะคะก็จะมีที่เหลือก็จะเป็นประธานเฟดนะคะสาขามินนีแอโปลิสแล้วก็ประธานเฟดสาขาดัลลาสนะคะตรงนี้ก็เพื่อหาสัญญาณเกี่ยวกับการปรับขึ้นดอกเบี้ยในครั้งต่อไปนะคะแล้วก็แนวโน้มการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะคะในปีนี้ด้วยนะคะ แนวโน้มราคาทองคำมองว่ามีทิศทางปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะก็แนวต้าน อยู่ที่ 1,250 ดอลลาร์ถ้าผ่านขึ้นไปได้แนวต้านสำคัญจะอยู่ที่ 1,260 ดอลลาร์ตรงนี้เป็นแนวต้านของเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่200วันนะคะผ่านตรงนี้ขึ้นไปได้ ทิศทางราคาทองคำสดใสแล้วก็เปลี่ยนเป็นขาขึ้นในระยะยาวเลยนะคะส่วนแนวรับอยู่ที่ 1,230 นะคะแล้วก็ 1,220 ดอลลาร์นะคะมันกลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้ อาจจะเห็นราคาทองคำมีการย่อตัวลงนะคะจุดที่แนะนำให้เข้าซื้อ 1,230 ถึง 1,235 ดอลลาร์นะคะแล้วก็จุดขายตัดขาดทุน 1,220 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะก็ยังคงเดินหน้าปรับตัวขึ้นต่อเนื่องจากวันจันทร์นะคะก็นักลงทุนก็อาจจะคลายความกังวลเกี่ยวกับทิศทางเรื่องอัตราดอกเบี้ยสหรัฐอเมริกานะคะว่าปีนี้ก็คงปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะนักลงทุนต่างประเทศเมื่อวานเข้ามาซื้อทั้งตลาดหุ้นไทยแล้วก็ตลาดอนุพันธ์นะคะ ซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทย 1,500 ล้านบาทนะคะแล้วก็ เข้าซื้อในเซ็น50 Index Future นะคะ ปริมาณสูงถึง 12,025 สัญญาเลยนะคะสัญญาเดือน H นะคะอ่อนตัวลงในช่วงสั้นๆนะคะก่อนที่จะมีแรงซื้อในหุ้นกลุ่มพลังงานแล้วก็กลุ่มแบงก์กลับเข้ามานะคะก็ ตลาดหุ้นไทย นะคะแล้วก็สัญญาเดือน H เมื่อวานก็ดีดตัวขึ้นมาได้นะคะ ปัจจัยบวกนะคะก็อย่างที่เรียนไปแล้วว่านักลงทุนก็อาจจะคลายความกังวลเกี่ยวกับเรื่องอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกานะคะว่าก็คงปรับขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะส่วนปัจจัยในประเทศอาจจะไม่ได้มีปัจจัยบวกที่ชัดเจนมากนะคะก็จะมีเรื่องการทำราคาปิดสิ้นไตรมาสนะคะหรือว่า Windows Dressing ของนักลงทุนสถาบันเข้ามานะคะก็อาจจะช่วยพยุง ตลาดหุ้นได้นะคะ ประเด็นต่างประเทศนะคะก็คงโฟกัสไปเรื่องนโยบายการคลังของสหรัฐอเมริกาที่ตอนนี้ก็ยัง ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเมื่อวานปรับตัวลดลงแล้วก็ราคาน้ำมันก็ปรับตัวลดลงด้วยนะคะก็ทำให้วันนี้ตลาดหุ้นไทยอาจจะปรับตัวลงตามนะคะ จุดเข้าซื้อนะคะให้ไว้ 980 ถึง 983 จุดเป็นจุดซื้อเก็งกำไรนะคะจุด เปิด short นะคะหรือจุดเปิดที่ ฝั่งขายนะคะให้ไว้ที่ 990 ถึง 995 จุดนะคะจุดขายตัดขาดทุนฝั่งขาย 1,000 จุดถ้วนค่ะ ส่วน Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ CK Future Superior Future นะคะ ในส่วนของ CK Future ราคาหุ้น CK เนี่ยก็ปรับตัวลงต่อเนื่องนะคะก็อาจจะมีการ ประมูลงานภาครัฐที่ล่าช้าออกไปนะคะก็ส่งผลกระทบกับหุ้นกลุ่มรับเหมาเมื่อวานนี้กันนะคะ ราคาหุ้น CK นะคะปรับตัวลงมาที่ 26 บาทตรงนี้เป็นจุดต่ำสุดที่ทำไว้ในช่วงต้นเดือนนะคะก็มองว่าเป็นระดับแนวรับที่มีนัยสำคัญทางเทคนิคนะคะอาจจะเปิดซื้อเก็งกำไรได้ถ้ายังไม่หลุดต่ำกว่าตรงนี้นะคะ ส่วนศุภาลัยฟิวเจอร์นะคะราคาหุ้นศุภาลัยปิดตลาดปรับตัวลงต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 นะคะแล้วก็ลงมาใกล้ๆที่ 24 บาท 50 สตางค์ถึง 24 บาท 60 สตางค์นะตรงนี้ เป็นแนวรับของเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ยืนเป็นแนวรับอยู่ก็มีลุ้นที่จะฟื้นตัวได้นะคะเพราะแนะนำให้เข้าซื้อเก็งกำไรนะจุดแนวรับตรงนี้ได้นะคะจุดขายตัดขาดทุนให้ไว้ที่ 24 บาทค่ะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ